สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปแบบเพียขานะจ๊ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ว่าคุณจะได้แฟนรวยหรือว่ารวยเองกันนะเอออ่ะก็เป็นหัวข้อที่ยังไม่เคยทำนะคะสำหรับหัวข้อนี้มาเราลองมาดูมาส่องพลังงานของตัวเองกันดีกว่านะคะ เหมือนเดิมมีไพ่สามกองสามสำรับให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนะคะ เป็นกองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองและกองที่สามจ้ามาเรามาดูกันสิ ว่าดวงชะตาเราเนี่ยจะได้แฟนรวยไหมหรือว่าเราต้องสร้างด้วยตัวเองนะจ๊ะ มาถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองค่ะไป มาจ้าคนที่เลือกกองแรกสำหรับแรกนะจ๊ะมาดูกันเลยคุณจะได้แฟนรวยไหมคะหรือว่ารวยด้วยตัวเองโอเคสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะมันมีเหตุมีปัจจัยจ้ะคือ คุณนะคะอาจจะได้เจอกับคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่ามาวาดฝันเหมือนขายฝันให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะบอกโอ้โหอย่างอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะเอ่อด้วยฐานะหรืออะไรเขาว่าอาจจะไม่เท่ากับที่เขาขายฝันคุณไม่เท่ากับอย่างที่คุณเนี่ยนะคะคาดหวังเอาไว้นั่นเองจึงพอมาอยู่ด้วยกันนะคะก็เลย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะค่อยๆสร้างไปด้วยกันหรือหรือคุณเนี่ยนะคะ ก็แบบว่าช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยช่วยช่วยกันสร้างให้มีให้มีอย่างที่เคยวาดฝันที่เคยขายฝันให้เราไว้อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนการร่วมมือเหมือนอะไรกันอย่างเงี้ยเออนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคุณเนี่ยนะคะอาจจะไม่รวยจะอาจจะแบบไม่ไม่ได้รวยขนาดนั้นเออแต่แบบเป็นการร่วมมือกันให้มีขึ้นมาอะไรอย่างนี้จะสร้างด้วยตัวเราเองด้วยตัวคุณเองจ้าโอเคแล้วนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวกองแรกเอามาเราไปดูนี่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะป้าย จ้ามาคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับนี้นะมาดูกันเลย โอ้โหสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเนี่ยนะคะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะได้แฟนที่เขามาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีครอบครัวเขามีนะเออนี้ต้องพูดก่อนว่าครอบครัวเขามีนะคะอาจจะไม่ใช่ตัวเขาไม่ใช่ว่าตัวเขาเนี่ยนะสร้างมาอะไรแบบเนี้ยพอทีเนี้ยมาอยู่กับคุณน่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะใช้ชีวิตที่มันสมถะเหมือนกับว่าออกแนวเหมือนกับในละครอะไรอย่างเงี้ยในซีรีส์ที่แบบเออฉันมาจากบ้านที่มีฐานะนะแต่ฉันน่ะยอมทิ้งทุกอย่างมาเพื่ออยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ยเออทำนองนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องบอกต้องบอกว่าเขาอ่ะตัวเขาอ่ะครอบครัวเขามีนะคะแต่เขาอาจจะเหมือนกับว่ามาเอ่อไม่แบบมาอยู่แบบสมถะกับเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาช่วยกันสร้างด้วยสองมือเราอะไรเงี้ยให้มีขึ้นมาอะไรด้วยตัวของตัวเองนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนกองเนี่ยคุณอาจจะได้แฟนรวยจ้าแต่ว่าคุณรักแฟนเนี่ยนะคะอาจจะต้อง ต้องบอกว่าคุณเนี่ยนะคะอาจจะมีแฟนที่มาจากครอบครัวที่รวยมีฐานะนะคะ แต่ว่าคุณและแฟนเนี่ยก็ต้องมาร่วมมือกันสร้างสร้างเพื่อให้มีใหม่ขึ้นมาด้วยตัวของตัวเองนั่นเองจ้าเออแล้วนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวกองที่สองมาเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามเลยจ้า มาจ้าคนที่เลือกกองที่สามนะคะสำรับนี่นะโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าคนสำรับนี่นะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้แฟนที่ค่อนข้างมีฐานะ เออเรียกได้ว่ามีการงานการเงินเลยที่มันมั่นคงอะไรแบบนี้เออก็คือไม่ลำบากอะไม่ลำบากถึงแม้จะไม่ได้รวยมากอะไร แต่ว่าการงานดีมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันแล้วไม่ไม่ลำบากแน่นอนอาอาจจะได้คนที่ทำงานราชการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองที่แบบไปเรื่อยๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะไม่ลำบากแล้วค่อยๆ ร่วมกันเก็บเล็กผสมน้อยจนรวยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา นั่นเองจ้าอาและนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะ ชาวกองที่สาม